สวัสดีครับ แฟนๆ สมบัติควายงามท่านครับ วันนี้มาพานางไอ้เคอรี่ครับ ชื่อเคอรี่ครับตัวนี้ มาลงน้ำสระครับ รู้สึกว่าวันนี้อากาศจะร้อนมากครับ เลยพาเคอรี่ลงน้ำ มีตัวเดียวครับ แฟนๆ สมบัติทุกท่านครับ ผมมีควายอยู่แค่ตัวเดียวครับ มีปัญญาซื้อได้แค่ตัวเดียว กว่าจะซื้อได้ตัวนี้ครับ โอ้โห เก็บเงินมาเป็นปีเหมือนกันครับเนี่ย ซื้อมาราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทครับ แม่สาว มีลูกตัวหนึ่งนะครับ ซื้อมาแยกลูกขายครับ อยากจะเลี้ยงเหมือนกันครับ อยากจะเลี้ยงเยอะสักห้าหกตัวครับ แต่ไม่มีเงินซื้อครับ เป็นคนชอบควายมากครับ ชอบเลี้ยงควายมาตั้งแต่เล็กครับ อยากเลี้ยงเยอะๆ ครับ แต่ไม่มีเงินซื้อครับ มีปัญญาซื้อได้ตัวเดียวครับ สวยมากครับตัวนี้ เป็นสายเพชรอุดรครับ ตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดรครับ อยากจะเลี้ยงเยอะเหมือนกัน แต่ไม่มีเงินซื้อครับ เป็นคนชอบเลี้ยงควายครับ ลงสระน้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ ไม่ใช่สระผมนะครับเนี่ย สระญาติพี่น้องเขา เอาพามาลงครับ รู้สึกว่าอากาศจะร้อนครับตอนนี้วันนี้ ขอบคุณแฟนสมบัติควายงามทุกท่านครับ ทุกผู้ทุกคนครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและกดไลค์กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ